ก็สวัสดีครับผมมาต่อเกมกับ มาต่อกันกับเกม Aloft อี พี นี้ อี พี ที่สามนะครับ อ่าต่อจาก อี พี ที่แล้ว ผมว่าจะไปสำรวจเพิ่มเติม และก็จะย้ายด้วยครับ ย้ายเกาะด้วยเนาะ อืมเมื่อกี้ไปเจอตอนที่ก่อนจะจบ อี พี ที่สองไปเจอเกาะนู้นครับ ที่สามารถตั้งคันบังคับได้ โอเค ไป สำรวจกันต่อยังไม่มืด เกาะนี้ตั้งไม่ได้เนาะใหญ่เกิน นี่นี่เนี่ยเกาะด้านหน้าครับ ที่สามารถตั้งได้ผมไปตั้ง ไว้แล้วก่อนจบ อี พี ที่สองนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปพัก แล้วก็สร้างนู่นสร้างนี่ สิ่งที่จำเป็นก่อนแล้วกันเนาะเพื่อจะได้เป็นจุด ขายของเราครับ ยุบเหินขึ้นหน่อย ยุบสโลไว้ โอเค ไป ปึ๊บคลิกซ้ายสโลไว้ได้คลิกขวา อืม ก็ เอาโต๊ะคราฟก่อนละกัน ตรงนี้ตัดได้ไหม เก็บได้เลย โอเค ทำให้ที่โล่งๆไว้ จะต้องใช้พื้นที่นี้ ไม่ได้ นี่เก็บได้ หินตรงนี้เอาออก นี่ด้วย อืม ทีตรงนี้อีกสองอันเอาออกให้หมด ต้องการพื้นที่นี้เป็น จุดหลักของเราเลยครับ อันดับแรกก็โต๊ะคราฟก่อนเลย โต๊ะคราฟอันนี้ โอเค ก็ ที่ทำ ที่นี่ สร้างไม่ได้ ออกก่อนแล้วกด C ต้องคราฟอันนี้ก่อนนี่ สองอัน หนึ่งสองโอเคเรียบร้อย กด B อ่ะสร้างที่เลื่อยไม้ นี่ครับ แล้วก็ที่นอนเราต้องสร้างต้องเอาผ้าเขียวผ้าเขียวต้องสร้างที่นี่ครับ ที่โต๊ะครับ นี่อันนี้ สองผืนหนึ่งสองโอเค เอ่อ เตียงนอนไว้ฝั่งนี้ละกัน กด B โอเค เอาตรงนี้ โอเคครับ เรียบร้อย กด E ค้างเพื่อเซตเป็นบ้าน โอเค เรียบร้อย เออ ผมจะลองดูว่ามันกว้างขนาดไหนก่อนนี้ กดยุดเข้าไปแล้วเรากด Q อือหือ โอ้โอ้โห ใช้ได้เลยนะ นี่เกาะใหญ่มาก ไปสร้างหางเสือไว้ตรงนู้นแล้วกัน นู่นยอดนู้น โอเคครับ เรา คิวกลับ อ่ะ อีกลับมา อืม ไม้แผ่น ไม้แผ่นเรามีเยอะไหม ไม้แผ่นยังมีอยู่ ปึ๊บบิน ติดชน ต้องใช้พื้นที่ในการล่อนหน่อย โอเค ผมจะไปสร้าง อุ้ย มีต้นอะไรด้วยอ่ะ ต้องมาสำรวจดูมาเก็บ นี่ไปสร้างหางเสือตรงนี้ อึ๊บ สโลว์หน่อย อ่า อึ๊บ นี่ไง เก็บหินตรงนี้ซะ นี่ได้อะไรเอ่ย อ๋อ ข้าวโพด ทุบออกให้หมด อืม ข้างล่าง มีอีกข้าวโพดเก็บให้หมด ตรงนี้ก็เป็นท้ายเกาะเราสร้างไว้ตรงนี้เลย นี่หางเสือ จักหน่อย ให้มันเป็นเหมือนเรือเหาะหน่อยครับ นี่สร้างตรงนี้เลย ปรับเขาให้ โอเค แล้วมันก็เริ่มมืดแล้ว นอน นี่นอนก่อนละกันเนาะ อีเพื่อนอน เดี๋ยวตื่นได้ตื่นได้เช้าแล้วที่ได้ข้าวโพดมา โอเคเราไปสำรวจกันต่อดีกว่า อืมไปเลย โอ้เกาะตรงนั้นพายุ ได้ได้อันนี้เป็น นี่เราแล้วเป็นเรือเรือบินเราแล้ว เราต้องไปหาบูปิน หาบูปิน เพื่อที่จะ สร้างให้ครบครับตอนนี้เรามีหางเสือ มีคันบังคับ ถ้าขาดใบเรือเนาะ ใบเรือกับไอ้อันที่เป็นเขาเรียกอะไรเหมือน ที่ลงจอดหรือเปล่า สำรวจเกาะนี้ก่อน ไปบินต่อไป เกาะนี้มีเทคโนโลยีไหม เหมือนจะไม่มีเราผ่านไปเลยเนาะไม่มีมีแต่ มีแต่ไม้มีแต่อะไร นู่นหลักเกาะข้างหน้าเนี่ยก็น่าสนใจ มีไหม ถ้าเกาะนี้มันเกาะใหญ่อะน่าจะมีอะเนาะ นี่ไง หิวน้ำเหรอ นี่ได้ข้าวโพดมา ได้ข้าวโพดด้วย ไปปลูก น้ำน้ำอยู่ไหนนี่ กด E เพื่อกิน เราเอาเมาส์ไปชี้แล้วกด E เป็นสีแดงหิวน้ำน่าจะไอ้นี่แหละ รู้ ได้อะไรเอ่ย หืม คุกกิ้ง เหมือนไว้ที่ทำอาหาร โอ้ฝน โอ้โห นี่เหมือนไว้ทำอาหาร เอาไปในนี้ก่อนละกันฝนตก คงไม่มีตัวอะไรมั้งในนี้ มีกระดูกเพียบเลย มีได้กระดูกมาเพียบเลยครับ ไปดูเกาะนู้นกัน ผมยังไม่อยากไปเกาะที่มันเป็นอย่างนั้นนะ น่าจะมีศัตรูแน่นอนเลย ไปดูเกาะบนก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมได้กระดูกมาแล้ว ผมน่าจะทำอาวุธได้แล้ว เพิ่มเติม พักที่เกาะนู้นก่อน โอเค สำรวจ อ้าว เจอหีบ น้ำไม่สะอาด ปิกแอ็กด้วย ก้อนหิน โอเค หมด สำรวจให้ทั่วสักหน่อย เพราะตอนนี้ทรัพยากรเราก็น่าจะเยอะแล้วล่ะ เกาะนี้เกาะใหญ่แฮะ น่าสนใจ อาจจะมีเทคโนโลยีใหม่ก็ได้ กลับมาหน้าเกาะ ไงถ้ำ เจอจริงๆด้วย ได้อะไรเอ่ย อันนี้ น่าสนใจแฮะ อ๋อ นี่ไง ที่เป็น เหมือนปีกปะ ที่เป็นรูปบอลลูนมันเห็นไหมครับ ด้าน ด้านหลังชื่อมันอะ นี่แหละ นี้เราก็ต้องการใบเรืออย่างเดียว เราก็ จะสามารถทำให้เกาะลอยได้แล้วครับ ขอสำรวจอีกหน่อยละกันที่นี่ ต้นไม้ก็ค่อนข้างเยอะนะ มีน้ำด้วย หีบนี้เปิดไปแล้ว เดี๋ยวน่าจะหมดแล้วล่ะ เห็นแล้วมีสัตว์ด้วย ตัวอะไรอ่ะ เดี๋ยวรอก่อนละกันเนาะ มันยังไม่มีอาวุธ อ่ะ โอเค กลับ บ้านเราก่อน โอเค ตอนนี้เราก็สร้างอันนี้ได้แล้ว ต้องการผ้าสิบอัน สกตกครับ ไปเที่ยวสองอัน อืม เป็นกรรไกร เหมือนเป็นอุปกรณ์สักอย่างหนึ่งอะ ไว้ตัดขนแกะเปล่า <laughs> เดาเอานะ ยังได้บูปิน อ๋อ ได้เชือก ต้องการเขี้ยวหนึ่งอัน แล้วก็สร้างได้ละ ตัดขนปะ อืม เชือก อืม อ๋อ ได้ bucket เออ เอาไว้ตักน้ำแน่เลย อ๋อ มันเขียนไว้ ใช้ to water หรือว่าและนม อ๋อ ใช้ผ้านี่สองอัน โอ้ มีอะไรมาใหม่เต็มเลย โอ้ นี่ไง โอ้ bone อัน bone hammer กระดูกหมดซะก่อน อืม นี้ นี้ อันนี้เป็นของใหม่ โอ้ เคียว pickaxe เอ่อ bone pickaxe ก็อันนี้ดูสิ อันนี้ นี่อันนึงได้อะไร ของใหม่ หืม มันคืออะไรอ่ะ เครื่องประดับเหรอ ขนนก อันนี้ อ๋อ เราต้องขาด เราขาดไอ้นี่อันหนึ่ง อืม อะไรเนี่ย โอ้ กล้อง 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 ส่งทางไกล โอ้ นี่ไงโบนซอส อะไร อะไรมาอีก โตน เหมือนที่ขุดเลยเหรอ เปลี่ยนเป็นจอบหรือสเปียร์ได้สักอย่างหนึ่งอะเนาะ ดูแล้วปลดล็อกมาเพียบเลย อ่ะอีก นี่ยังไม่มีเหรอ อืมได้ที่เกี่ยวเหมือนเกี่ยวหญ้า โอเค อันนี้ล่ะ อ๋อโบนเอ็ก ไม่ โอ้โห วูดเดนบัคเก็ตอืม อ๋อ อ๋ออันนี้อันนี้โบน ไอ้ที่เมื่อกี้เนี่ยเหมือนจะเป็นสโตนอะ อันนี้เป็นแบบกระดูก อืมสี่อันเลย stone sword เรามี bone sword แล้วไม่เป็นไร ปลดล็อกไปเรื่อยๆอ๋อ stone เคียว หมดละ ของเรามีแค่นี้ ขอนอนก่อนแล้วกันเนาะ ตื่นอ๋อเช้าเช้าแหละ เช้ามืดเช้ามืด ต้องการผ้านั้นสิบ อันนี้เหมือนเป็นสมอเลยอะ ต้องการห้าสิบ นี่ มาสิบเอ็ดอันเลย เราไปติดข้างหลัง เป็นมันมีก้อนหินนะเหมือน เป็นทำเอาไว้ ทำให้ไอเนี่ยครับ ทำให้เกาะอยู่อยู่กับที่อ่ะ ตรงนี้มันจะลงลำบากไปนะ เอามาเดินมาทางนี้ นี่ต้องหากระดูกเยอะๆเลยครับ เพื่อจะมาทำอุปกรณ์ กระดูก เราเดินมาได้เนาะ โอเค เดินไม่ได้ทันที โดดมาได้อยู่ เดี๋ยวเราทำทางขึ้นได้ไหมอะ ต้องการติดไอ้นี่ตรงเนี้ยครับ โอเค ติดเลยละกัน ก็โอเคครับผมสำหรับเกม Aloft อี พี ที่สาม ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผม ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง OLE GAMER ด้วยนะครับผม เอาไว้ อี พี หน้าแล้วก็ ไปสำรวจเกาะที่เรายังไม่เคยไปต่อ แต่ตอนเนี้ยผมคิดว่าต้องการ อาวุธอะ เออ ของใหม่ที่เข้ามาเนาะ อันนี้เป็นเหมือนในนี่เลยอะ อ๋อ ที่ สต็อกเชือก อืม ตีที่มีอาวุธอะไรที่มัน ต้องที่โต๊ะครับครับ นี่อาวุธพวกนี้อะ ตอนนี้โบนซอสต้องการกระดูกอย่างมากเลยครับ ใช้หินใช้กระดูก เอาไปหาเกาะที่มีกระดูกเพิ่มเติม ตอนนี้ต้องใช้กระดูกอย่างเยอะเลย ติดตัวไปด้วยแล้วกัน สร้างได้ เอออันนี้ก็เป็นอาวุธเหมือนกันนี่เนาะ เอาไปติดตัวไปก่อนแล้วกัน เชือกหมด เชือกต้องใช้อันนี้ซะด้วยสิ เราดูก่อนของติดตั้ง ใส่อาวุธไป เลขสี่ ห้า สี่ ปั๊บ นี่ โอเค อันนี้เจอศัตรูแล้วก็ตอบโต้ได้แล้ว โอเค งั้น อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เอาไว้เจอกัน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับผม